สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าประมาณแปดโมงกว่าพี่น้องเอ้ย ผลของการนั่นแกงหน่อไม้ขายเมื่อวานนี่พี่น้องจ้า จานเต็มเลยค่ะ
ครับ
ต้องจะล้างจาน ขายดิบขายดีพี่น้องจะบอกอันบ่พอกันเมื่อวานนี่นะ ขอบคุณ ทุกคนที่อุดหนุนเฮาเนาะ น้องเมย์ผู้โพสต์ขายนะมันจะบ่ได้กินมันเนี่ยเลยแกงให้ใหม่
ใคร
น้องเมย์บอกว่าหมดหรือยัง
ใคร
เมย์
เหรอ
ผู้ผู้ผู้บริการผู้อะไรนะ
ผู้บริการนะ
ผู้ช่วย
อืม
เมื่อวานนี้เมียกินได้ไหมล่ะเนาะ
ไม่รู้ ยายเขาบอกยายไม่เคยกินปลาร้าแต่ยายอยากจะลองดูเขาบอก
ฮะ
ว่ายายไม่กินปลาร้าแต่ยายอยากจะอยากจะกินดู
เดี๋ยวมันกินปลา
แต่
ได้
เมีย ว่าเขาไม่กินปลาร้าแต่เขาอยากจะลองกินดู แกงหน่อไม้เมื่อวานนะว่ายายไม่เคยกินปลาร้า แต่ยายอยากอยากจะลองกินดู อยากลองดู เหมือนขาวเนี่ยครับ
อันนี้มันอันนี้ล้างได้อยู่
ล้างน้ำธรรมดาสิ เอาล้างนี่มัน เกือบเหมือนกันบอกแก้วเนี่ย
แล้วนี่จะพีเราลุง
อืม ไม่รู้
อยากกินกล้วยสุก
กล้วยมีที่ไหนต้นล้มหมดแล้วใช่ไหม
เสียดายตู้เย็นเนาะไม่งั้นจะเก็บของมันตั้งเยอะแยะเลย
ต้องเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่
ของประตูสั่นเราเก็บของแบบ พวกเฮ็ดพวกหยัง
คอมมันเสีย
ย่าซื้อตู้เย็นให้พัง ต้นกล้วยไม่ใช่เยอะหรือเปล่า
เออ แล้ว
เสื้อผ้านะทำมีแบบว่า ถ้าสมมติว่าเบาร่อนเอารถข้ามมาได้เนาะ
อืม
ใส่กระสอบมันกลับไปเลยน่ะ เอาไปบริจาคพี่น้องอยู่ลาวนะเสื้อผ้าลายอันนี้นะ หกเจ็ดกระสอบลายพอ นอกจากนางไปส่งเฮียมาก็มาล้างจานมันโอ้ยเอาสิได้กินข้าวกินน้ำจะสิไปทางไหนหรอกมื้อนี้นะ น้องนางก็บ่สบายอ้วกเมื่อคืนเนี่ย อ้วกตั้งแต่ตีสามตีตีสองบ่เฮ้ย
อืม ที่สองกว่าที่สามนั่นแหละ
ไม่สบาย ลุงฝากอันหนึ่งด้วย
มันยิ่งจะมายิ่งจะมาเรื่อยๆเนี่ยแหละ
พี่น้องเอ้ยวันที่แปดออเดอร์เขาอีกยาค่ะบอกว่าให้เฮาแกงหน่อไม้อีกหม้อหนึ่งสิไปเพลอยู่วัดว่าซั่น อันเขาเจ้า มาเพลอยู่วัดบ้านเฮาเลย เรือให้แกงไปหม้อหนึ่งแล้ววะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเงินเฮาขายเนาะนับเบิ่ง ว่าได้จักบาทเมื่อวานพี่น้องตา ขายม่วนหรือเมื่อวานเนี่ย สบายดีพี่น้อง วันนี้มือพี่น้องเอ้ย สิเบิ่งเงินเอาไปขายหน่อไม้เมื่อวานนี่ บ่จะไปห้องโรงเรียนกับก็เจ้าญาติทงไปเลย พี่น้องเอ้ย เงินแกงหน่อไม้เมื่อวานนี่ แกงหน่อไม้ขายเมื่อวาน มาสิวางใส่หยังน้อ เดี๋ยวสินับให้เบิ่ง น้องน้ำก็บ่สบายเมื่อคืนนี่ จะกินอีหยังในโรงเรียนก็จำบ่ได้มาตีหนึ่งตีสองหาก อ้วกออกมาก็ ลุกซักผ้าห่มหยังเลยเสื้อผ้ามื้อนี้ เขาเจ้าว่า คันแกงงวดหน้านะให้อันให้เอาข้าวมานำเขาเจ้าว่า ก็เลยว่าว่าสิแถมข้าวเหนียวนำเขาว่า เอ่อได้สิบห้าถุงพี่น้องเมื่อวาน สิบห้าถุงแกงหน่อไม้หั้นนะ ไอ้ก็มีคอมเมนต์บอกว่าใส่เยอะเหมือนกันเออก็โอเคอยู่พี่น้องจ้าสมเงินสมมันมันหายากเนาะเงินก็ หน่อไม้ก็หายากเพื่อสิข้ามมา แบกตั้งหลายรถหลายต่อ ได้สิบห้าถุงพี่น้องจ้า แต่ว่าสูตรของเราน่ะ อันบ่ได้ใส่หัวเชียงไคเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แค่ข้าวเบื่อข้าวเหนียวที่ว่าเราแช่น้ำแล้วมาตำกับหมักพริกเนาะ แล้วก็ มะนาวแม่นางเราก็สิขยี้เอาเนาะบ่ได้ใส่ไอ้ หอมแดงกระเทียมหัวเชียงไคเนาะหรือว่าหมักถั่วฝักยาวเราบ่ได้ใส่ ปกติมันก็ใส่อั่นฟักทองนั่นแหละแต่มันบ่มี ไม่ใส่ฟักทอง
กุญแจอยู่ไหน
กุญแจอะไรแม่
อยู่ตรง
อยู่กับนกมั้ง
เดี๋ยวแม่ไปร้านหัวเรือซื้อแป้งไป
เราบ่ได้ใส่ อันนี้หนึ่งร้อยบาทพี่น้องจ้ะ หนึ่งร้อยบาท บางบางเพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าให้เราใส่อั่นถั่วฝักยาว ฟักทองแม่นฟักทองนี่ใส่ได้พี่น้องแต่ผักถั่วฝักยาวเราบ่เคยเดะ แล้วก็ใส่เห็ดใส่เห็ดก็ใส่ได้อยู่ ยอดบวบยอดหมักหมักฟักทองก็ใส่ได้แต่มันบ่มีเนาะเราก็เลยใส่แต่บวบกับเห็ดเผาะเมื่อวานนี้ สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องขนาดร้านค้าแล้วยังถามเลยร้านกับข้าวแล้วว่า ไอ้ ใส่อะไรบ้างเราก็จะบอกบ่ถูกเนาะข้าวเหนียวข้าวเหนียวแช่นั่นแหละพี่น้อง ข้าวเหนียวแช่ อันนี้ก็ร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยเนาะ เป็นสองร้อย อันนี้ก็ร้อยหนึ่งเป็นสามร้อย อันนี้ก็ร้อยหนึ่งเป็นสี่ร้อยเนาะ สี่ร้อยห้าสิบบาท เพราะว่า สิบห้าถุงถุงละสามสิบ ก็ได้สี่ร้อยห้าสิบพี่น้องจ้ะโอ้ยดีใจสุดๆเลยเฮาน่ะบ่เคยแบบ เอ่อบ่เคยขายแกงหน่อไม้ละลายปานนี้จักเทื่อเนาะแบบ ตื่นเต้นนะพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้น ไปฮอดปึ๊บ เขาเจ้าก็ยากกันแล้วคนละถุงละถุง ดีใจสุดๆเลยได้เงินสี่ร้อยห้าสิบเนาะพอได้ ค่าขนมลูกพี่น้องจ้า ปกติเราเคยขายแบบ แบบ ร้อยกว่าบาทสองร้อยพี่น้องแต่เมื่อวานนี้ได้ในหม้อใหญ่เนาะสิบห้า สิบห้าถุง ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณนะ อัน พี่น้องที่ซอยซื้ออันแกงหน่อไม้ให้อยู่โรงเรียนเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี